ติดอะไรอะ
ไหนวะ
ยังไงน่ะ ทำไมเขาไม่เข็นเอาอะ
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับพี่
ใส่
เรียบร้อยครับขอบคุณนะครับที่ใช้บริการนะ
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็เรื่องของเขาดิเกียกูชนให้พังไม่ได้ชนให้ออก
แล้วชวนให้ฟังทำไมวะ
อะไร เขาไปเรารวมไหนนะเขารวมไหนนะครับ
มาจาก บ้านหัวใจถามเขารวมไหนกัน
หัวใจเหรอ พอมาให้ผมมาตั้งนานแล้ว
ความจำสั้นแต่รักฉันยาว
ถ้าโลกนี้มี ไอ คิว เหลืออยู่หนึ่ง ไอ คิว
อะไร นี่มันพูดเบาจังวะ
เฮ้ยนายใช้ใจฟังหน่อยดิเพื่อน
มึง ไม่กูร้อยนะยังจะบอกว่าเบาอยู่
กูจะฟัง วาย บี กู ฟัง วาย บี
นี่บูเยตินะเว้ย บูเยตินะเว้ย
ไม่หัวใจไปทางไหนวะลืมอ่ะ
อ๋อ
ถ้าโลกนี้มี ไอ คิว เหลืออยู่หนึ่ง ไอ คิว
เออ
และมีคนอยู่สามคน
เออ
หนึ่งในนั้นมีมึง มีกูมีน้าต้อย มึงว่า ไอ คิว ที่เหลืออันสุดท้ายของโลกใครได้ไป
กูนี่แหละ
เพราะว่า
เพราะกูจินตนาการล้ำเหลือ กูอาจจะไม่อาจจะไม่รู้ความรู้ทางด้านใดหนึ่งแต่กู balance ทุกเรื่อง เพราะว่า ไอ คิว อยู่ที่กูหมด balance ทุกเรื่อง
แล้ว ไอ คิว เกี่ยวเหี้ยกับจินตนาการ
อ้าวทำไมอ่ะคนที่ ไอ คิว สูงก็คือคนที่จินตนาการล้ำไง
ไม่ใช่เขา
ใช่ครับ
มันจดจำง่ายมันเรียนรู้ไวเว้ย
ไม่ใช่ได้ไงครับมึง มึงเป็นมึงเป็น
จินตนาการสูงมึงก็แดกเห็ดดิเหี้ย
มึงเป็น นิวตันเหรอ
อ้าวนี่นี่มึง ไอ คิว หนึ่งอะเนี่ยเพราะว่าทำไมพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ้าวแต่ตอนนั้นไม่มีไอคิวหนึ่งมึงก็ไม่มี ไอ คิว นะ
อ้าว
เออตอนนั้นก็ไม่มี ไอ คิว นะ
งั้นจะขาดแค่
ก็ไม่ได้อวดฉลาดไง
อะไรกูไม่ได้อวดฉลาด
ทำไม
หายแล้วโดนขโมยไปแล้ว
อันนี้มึงซื้อ AirPods หน้า
อันนี้ Airplane ครับ Airplane Airplane Airplane
ซื้อ AirPods หน้าค่ายฟ้าที่บอกว่าลดเหลือพันเดียวไปเนี่ย
แล้วแต่
นะ มึงโดนการตลาดค่ายฟ้าเนี่ยมึง
แล้วแต่แล้วแต่
น้ำโมเข้าวอตามน้ำโมเข้าวอให้หนึ่งหรอ
มึงได้จัดเข้าวอดิพ่อ
ว่าไง
แล้วแต่แล้วแต่
เขาบอกเข้าวอดิ
ว่าไงเลย
แล้วแต่
ไอ้แจ็คนี่มันตัวเหยื่อการตลาดค่ายฟ้านะแจ็คอะ
แล้วแต่แล้วแต่
ว่าแบบ
มันชอบโดนแบบว่า
ไม่ทันนะครับไม่ทันก็ไม่ทัน
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะออกนะ
อ่า
อ่าเร็ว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 
อีนี่มึงชอบไป เรานะ
เนี่ยผมกับอุ่นใจนะกับพี่เป่า
แลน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 รับมา
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวผมจัด
มีรถ
ผมเดินผมเดิน
ไอไอแลนด์ไอแลนด์มึงมีพี่มึงมึงมีพี่มึงพี่มึงเป็นอันดับหนึ่งอะไรวะตอนมึงพูดอะ
เรื่องวงการเกมหรือเปล่า
ครับผมครับผม
จุ้ยจุ้ย
วงการทุกการเกมเลยเหรอ
ว่าไงพี่
พูดอะไรจุ้ยพูด
เอาให้จุ้ยปลุกปลุกปลุกใจอ่ะจุ้ย
พูดอีกแล้วเหรอ
เออที่หนึ่งของวงการเกม
ตบหน้าตัวเองเดี๋ยวนี้
ไอ้มึงลองพูดดิ
มันเป็นล่างเลยปะ
อะไร
โอ้ยเดี๋ยวก็โดนอี
เพราะทำผิดเมื่อกี้
แล้วพี่เหี้ยอะไรตัวพี่อะไร
บอกว่า
แจ้งผมก็สวยนะอย่าตบกูเหรอ
ผลผลประกอบเป็นไง
แจ้งน้าหน่วงแจ้งน้าหน่วงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นะไปเดี๋ยวพี่จำผมได้
โอเคน้องชายโอเคน้องชาย
น้าหน่วงน้าหน่วง
อะไรนะหน่วงคืออะไรวะ
ไอ้แจ็คมันแจ้งผมตบหน้า
สวัสดีครับ
ตบหน้าตัวเอง
สวัสดีครับแจ็คเก้สวัสดีครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไหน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 
ดีมเฮดครับ
ไปด้วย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 
ขอสนับลั่นๆนะขอไม่เอาแบบโดนไอ้ตั้มต่อยสามดอกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่ไม่ได้
กูอยากให้ตั้มมายุ่งกูดิมึงเอาไอ้ตั้มกูดิ
เอ้าพี่ก็วัดเลย
อะไรอ่ะ
เมื่อวานผมบอกพี่แล้วว่าพี่ห้ามออกหมัดหยงชุนนะบอกแล้วนะหมัดข้างพี่อ่ะ
เห็นแล้วมุมกล้องอ่ะมุมกล้องเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออพี่ต้องเอาตัวหน้าพี่เอาตรงตลอด
โอเคโอเครู้ละ
อ๋อคือถ้าเบี้ยวโดนไอโมใช่ปะ
ไม่ใช่เขาถ้าถ้าถ้าเขาออกท่านั้นบ่อยเขาจะโดนไม้ตีง่ายไม่โดน
ไอ้มุมกล้องไม่หลังอะนะ
อะไรมุมกล้องไม่หลังเลยนะ
ก็มุมกล้องไม่หลังตัวละคร
ไม่ใช่พี่ชอบต่อยต่อยต่อยเฉียงยืดอ่ะ
กูรู้ก็คือมุมกล้องไม่หลังตัวละครไงมุมกล้องต้องหลังตัวละครไงถูกต้องไหม
ใช่มันต้องมันหันเมาส์
ก็ถูกไง
หันเมาส์ให้ตรง
ใช่
ให้มันตรง
เอาง่ายๆสายตาตัวละครพี่ต้องมองศัตรูตลอดอ่ะ
อืมอืม
ในเอาง่ายๆที่เหมือนที่พี่คุยผมมาเนี้ยเอ่อร้อยหกเอ่อสิบหกทับเก้าเนี่ยคือสายตาของคนได้แค่นั้นก็คือนั่นแหละพี่ต้องเป็นเหมือน
โม้ไอจุก
ไม่ไม่ไม่เรื่องจริงเรื่องจริง
เข็นทั้งไลฟ์เกือบไม่จบเกือบไม่จบคลิปไอ้เหี้ย
เอาละเอาละ
กูรั่วเลย
มาบอกมาบอกป้องหน้าไหล
ล้อล้อบอกประสบการณ์ไอ้เหี้ยกูเข็นแทบตายกูแบกหลังหักอ่ะไอ้เหี้ยเข้าใจปะ
หลังก็อวยอย่างนั้นบอกชมด้วยน้องแม่งสุดยอดว่ะน้องอ่ะพอหน้ากล้องปั๊บเอาอีกแล้วบอกคุณเป็นคน
ไม่มีอวยครับไม่มีอวยเหนื่อยเหนื่อยใจจริงๆครับพูดตรง
อะไรวะหน้ากล้องเอาตลอดเลยเว้ย
เออ
บอกน้องว่าอย่าเพิ่งบัฟครับคอไฟดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งบัฟนะเอาคอไฟก่อนนะเฮ้ยเราเราอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบัฟเอาให้ชนะก่อนนะ
อย่าประมาท
เอาให้กลืน
เอาเอาง่ายๆเราอ่ะทีมเวิร์กดีเว้ยเป็นรองแค่เรื่องฝีมือแค่นั้นเองฝีมือมันก็ถามว่าได้ไหมมันก็ได้
ถ้าทีมเวิร์กดีดีกว่าครับถ้าทีมเวิร์กดีดีกว่าชนะเลยถ้าทีมเวิร์กชนะเลย
ถ้ามึงเล่นกันแบบดีอะทีมเวิร์กมึงชนะเลยเว้ยเอาตรงเลยว่าพวกมึงทำได้เว้ย
จริงครับพี่
มีนี่นี่เสร็จปุ๊บตีไอรีซอร์ต่อด้วย
เออมีที่เป็นระดับหนึ่ง
ลงแล้วนะเขาลงแล้วนะใครยังไม่ถึงเบ้า
เล่นกันให้เคลียร์ๆ
เฮ้ยยี่สิบสามคนมาหมดยัง
เนี่ยอยู่ตรงเครื่องบินแล้วครบแล้วครับพี่
เล่นกันให้เคลียร์ๆนะพี่
มาไม่ถึงรีบรีบมาดิเบลเลอร์อะ
แพทถึงยังแพท
ถึงแล้วถึงแล้วพี่
โอเคครบแล้วนะ
พี่เน้นๆนะ
มึงให้มัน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 เสียกันเล่นเล่นเป็นทีมเวิร์กนะลงลงมาเดี๋ยวลงมา
ฟังนะตั้งสติดึงสติตัวเองดึงสติเพื่อนดึงสติกันให้มากที่สุดนะเว้ย
เออเล่นเหมือนเดิม
พยายามดึงสติเพื่อนแล้วก็ดึงเพื่อนด้วยนะเว้ย
ด้วยนะเว้ยห่วงเพื่อนนะเว้ย
เออแล้วก็ขออย่างนึงที่บ้านหลังบ้านหลังบ้านอ่ะเวลาพี่สั่งอ่ะฟังพี่นะเว้ยมันจะมีคนอื่นที่คอยแทรกขึ้นมาว่าให้ไปกักศพตรงนู้นตรงนี้อ่ะแล้ว มันมันงงเว้ย
มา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 ไม่ต้องบันทอนด่ากันแล้วไม่ต้อง
ไปกลัวนะมึงไม่ต้องไปกลัวนะ
มึงมึงคิดว่ามันเป็นแก๊งไอ้สีส้มอ่ะแค่นั้นเอง
โอเค เรื่องย้ายศพ
มามามา
พากันย้ายศพเร็วๆ
เฮ้ยดึงเพื่อนรักเพื่อนนะรัก
เพื่อนนะเปิดเปิดมามาตามให้ทันตามให้ทันหน่อย
ตามไม่ทันเลยตามไม่ทันเลยมันไม่ได้เก่งเฮียเลยหรอกไอ้สัตว์มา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 
มา
ชนเลยชนเลยชนเลยชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลย
กักศพบ้านเราเฮ้ยมันตายเยอะตายเยอะ
ไปเล่นตัวเยอะไปเล่นตัวไปเล่นตัว ไปไปเล่นนั่นไปเล่นนั่นหน่อย
อุ้ยชนะ เร็ว รีบปิด ไฟกลางชนะนะแต่ว่าไฟท้ายยังไม่รู้ครับ
Finna break down the pound, get it gone like Best Buy. I rep the left like left eye, ayy. But I hang with bloods, get you gone for the best ride. Remember them days getting chest ties. I was stealing from stores, hitting hoes with the best lines. Now we po foes of the best kind. Nigga kick at this door, he gon' go with the dead guy. Niggas can't catch me, the feds tried. But I beat the case with a race and I'm
ไอ้โมดีเหี้ยกระจอก
ทะลุมา เอาส่งมาส่ง
ไปเดี๋ยวกูเพื่อนทะลุทะลุไปกูเพื่อนทะลุไปกูเพื่อนทะลุไปกูเพื่อน ตาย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 
แรงจัด
โอ้ยเขายอมตบเราไม่ได้
สองทีไปเลย
มันจะไหวได้ไงเราไม่ไหวไอ้สัส
กล้อง
Take your time with it. ขออนุญาตใส่ซาวเบลนะครับ
ผมล้มเร็วครับขอโทษด้วยครับ
เอาไม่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 น้อง
ใกล้แล้ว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 ไม่เป็นไร
มันยังยากอยู่เลยมันยังยากอยู่เลยมันจะมันจะมันจะจบพวกมึงมันยังมันยังยากอยู่เลย
เหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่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 ต้องพูด
เมื่อกี้
มึงเอาเรื่องไฟก่อนเมื่อกี้